อยากออมเงินให้เติบโตต้องทำสิ่งนี้ครับ วิธีการที่เราจะออมเงินให้เติบโตนะครับ วิธีการเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับ แต่จริงๆแล้ว mindset ที่จะออมเงินนะครับและทำให้เงินเติบโตเนี่ยสำคัญกว่า วันนี้หลายคนมีปัญหาครับว่าเฮ้ยฉันมีรายได้เนี่ยที่มันจำกัดมากๆต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะฉันจะออมเงินได้อย่างไร หรือบางคนบอกว่าเออฉันแบบไม่สามารถที่จะออมมันได้เลย หรือบางคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยออมแค่10-20 บาท รู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าของเงินนั้น สิ่งสำคัญครับ ถ้าคุณจะออมเงินให้เติบโตจำ mindset นี้ครับ นิสัยสำคัญกว่าจำนวนนะครับ เพราะนิสัยสำคัญกว่าจำนวนนี่แหละครับ มันทำให้คุณเนี่ยปลดล็อกพิมพ์เขียวทางการเงิน เพราะอะไรทุกครั้งที่คุณมีเงินในกระเป๋า สมมุติว่าคุณมี 100 บาท คุณไม่เห็นค่าของ 100 บาทนั้นครับว่ามันทำอะไรได้ตั้งมากมาย ถ้าวันนี้โอป้าให้คุณนะครับให้เงินคุณไปเนี่ย100 บาท คุณสามารถทำอะไรให้มันงอกเงยได้เกิน 100 บาทไหมครับ นั่นคือคำถามที่เราจะคิดในวันนี้กันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายคน 100 บาทเอาไปซื้อข้าวกินจบ หลายคน 100 บาทเอาไปซื้อหนังสือ เพื่อทำให้ตัวเองมีความรู้และเติบโต หลายคน 100 บาทเนี่ย เอาไปสมัครเรียนอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ย100 บาทเห็นไหมครับ ทุกคนให้ค่าแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เราจะออมเงินเช่นเดียวกันครับนิสัยสำคัญกับจำนวนทำให้เราเนี่ยมองเห็นมูลค่าของเงินที่ออมครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะออมเงินเพียงแค่ 1 บาท 10 บาท 20 บาท หรือบางคนจะเป็นร้อยเป็น 500 ทุกอย่างครับ มันอยู่ที่การให้ค่าของการเงินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องสร้างนิสัยในการออมอยู่เสมอ ไม่ใช่ไป fix ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันออมเท่าไหร่ เมื่อไหร่ที่คุณไป fix ว่าคุณวันนี้คุณจะออม 50 บาท 50 บาทนะครับ คุณเริ่มจะมีสิ่งที่เรียกว่าความอยากครับ 50คูณ30 เท่ากับเดือนละ 1,500 บาท เอ๊ะ พอฉันออมได้เดือนละ 1,500 บาท มันน้อยจังเลย ถูกไหมครับ พอมันน้อยเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ยออมไปแม่งเมื่อไหร่จะรวยอีกนานกว่าจะรวยได้แค่เดือนละ 1,500 บาท ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเวลาเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันได้แค่เนี้ย มันรู้สึกท้อถอย อยากจะเลิกออมหรือไม่มีกำลังใจในการออมแล้วเพราะอะไรครับ คุณเห็นจำนวนเงินที่มันน้อยยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณให้ค่ากับเงินที่คุณออมก่อน สร้างนิสัยก่อน เพราะนิสัยมันจะทำให้คุณมีจำนวน ฟังให้ดีนะครับ เมื่อกี้นิสัยสำคัญกว่าจำนวน และข้อนี้ก็คือนิสัยจะทำให้คุณเพิ่มจำนวนทางการเงินครับ เพราะอะไร เวลาที่สมมติว่าคุณออมเงิน สมมติว่าคุณมีกระปุกเท่านี้ อย่างโอป้าเองก็เป็นคนที่ออมเงินครับ แบบกระปุกที่บ้านใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วเราออมเงินเนี่ยเกือบเต็มกระปุก ถามจริงๆครับ เวลาที่คุณเห็นเงินมันใกล้เต็มธรรมชาติของมนุษย์นะครับ จะชอบเติมครับ เวลาที่คุณแล้วก็ธรรมชาติของมนุษย์นอกจากจะชอบเติมแล้วยังชอบทำอะไรให้จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบเงินมันแบบมีช่องว่างเหลือประมาณนี้เราก็อยากจะรีบเอาเหรียญหยอดเอาแบงค์เราหยอดให้มันเต็มถูกไหมครับ ธรรมชาติของคนชอบทำให้จบอยู่แล้ว แต่เราแค่ไม่จบ และไม่ได้เห็นค่าของมัน วันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการเห็นค่า นิสัยสำคัญกว่าจำนวน และนิสัยจะทำให้คุณเพิ่มจำนวนเงินในกระปุกของคุณหรือในบัญชีหลายคนอาจจะใช้การโอนหลายคนอาจจะใช้การหยอดเงินนะครับ ก็ได้หมดนะครับ และแต่ตามสะดวกนะครับ ยังไงวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับฝากกดติดตามโอปป้าอิสานทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจโอปป้าอิสาน YouTube โอปป้าอิสานนะครับ Twitter รวมถึง TikTok โอปป้าอิสาน IG oppaesan ครับคุณสามารถ search โอปป้าอิสานภาษาไทยได้นะครับ รวมถึงภาษาอังกฤษ OPPA นะครับ แล้วก็ ESAN วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ สวัสดีครับ